สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อีกหนึ่ง random นะคะ ก็หัวข้อก็คือว่าภายใน เจ็ด วันต่อจากนี้นะคะ guideline ของคุณนะคะ จะจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เอาเป็นว่าให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ภายใน เจ็ด วันนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เจ็ด วันนับยังไง ตั้งแต่วันแรกที่คุณเข้ามาดูนับไปเลย เจ็ด วัน นะ มาดูพลังงานของคนที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้นะคะ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะคะ ของ เจ็ด วัน อ่ะ Two of Cups ขึ้นมา อือหือ ว้าว Energy สวยนะคะ อ่ะ มี The Moon มาตัดนะคะ เออ ช่วงจังหวะนี้นะคะ เหมือนคุณกำลังนัดหมายกับใคร <laughs> คุณกำลังดิวกับใคร นัดหมายกับใครนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เรื่องงาน เรื่อง เอ่อ อะไรนะ connection นะคะ หรือรวมไปถึงข้อตกลงอะไรบางอย่างนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณแบบใส่ใจในเรื่องของความสุขครอบครัว คนรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่งานก็ งานก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ อืม บางคนก็เพิ่งแบบเอ่อเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาอย่างเงี้ยก็มี แต่ปักนี้นะคะ น่าจะมีการได้คุยกันนะคะ หรือว่ามีคอมมิตเมนต์หรือว่าชัดเจนขึ้นเนาะ อ่า มาดูหน่อยนะคะ อิทธิพลของคุณคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ส่วนใหญ่เป็นพลังงานของราศีเมถุนราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่ เอ่ออยู่ในชาวธาตุไฟอ่ะ สิงห์ธนูเมษก็ได้นะคะ ขอดูไฮไลท์ของคุณหน่อยนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ ไฮไลท์ภายในเจ็ดวันนี้จะมีดวงดีอะไรไหม Strength ขึ้นมาค่ะ การทำงานหนักนะคะ เกิดขึ้น การทำงานหนักภายในเจ็ดวันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของแบบ การทำงานหนักแล้วแบบเกิดความแบบ ในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยสุขภาพฉับพลันอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นพยายามอย่าเครียดมากเกินไป อ่ะในเรื่องของอารมณ์เหมือนคุณพยายามที่จะ balance อารมณ์ของตัวเองอยู่นะคะ มีความกังวลใจ ลึกๆในใจในความสับสนในสถานการณ์ที่ มันเกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัวก็มีอะค่ะ เออ แล้วเราพยายามจะรักษาหรือว่า อ่า แก้ไขปัญหาหรือเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยในช่วงเวลาระยะอันสั้นนะคะ อืม เจ็ดวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่คุณไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอะไรบ้าง อ่า หนึ่ง สอง ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เท่าๆกัน นะคะ งาน <laughs> อ่า ความรักนะคะ การเงิน ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้นด้วย อืม ปัญหาของเราคืออะไร ปัญหาของเรา อ่ะ คือความวุ่นวาย นะคะ เคลียร์บางอย่างไม่ทัน ความวุ่นวาย การเปลี่ยนแปลงนะคะ อืม เหมือนไฟลนตูดแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ก็เลยทำให้คุณเหนื่อยนิดนึงในเรื่องของการงาน บางคนไมเกรน ไมเกรนกำเริบนะคะ เออ แต่จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จะได้รับความช่วยเหลืออยู่นะคะ บางคนบางท่านอาจจะแบบมีเกณฑ์เดินทางนะคะ มีเกณฑ์เดินทาง แล้วไง บางคนจะมีเกณฑ์เดินทาง แต่ต้องระวังในเรื่องของ อ่า นอนน้อย ไม่ใช่สิ ระวังในเรื่องของคุณเหนื่อยอ่ะ เออ คุณเหนื่อย งานเยอะแล้วก็ต้องได้เดินทางอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ในเรื่องของบ้านครอบครัวที่อยู่ที่อาศัย บางคนกำลังต่อเติม บางคนกำลังทำอะไรบางอย่างนะคะ บริเวณนั้นเนาะ ขอดูเจ็ดคทาของคุณมาบอกอะไร เจ็ดคทามาบอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่จะสำเร็จนะคะ เออ ทุกอย่างจะออกมาดีเรียบร้อยนะคะ อย่ากังวลเกินไป นะ คุณเครียดนะคะ เพราะว่าคุณรู้ว่า อ่า เร็วๆนี้คุณจะต้องเคลียร์บางอย่างให้มันสำเร็จนะคะ นัดไว้ก็ไม่ได้มา หรือว่ามีแบบการนัดเยอะแยะมากมาย คุณคิด คุณเครียดว่าจะ จะจัดการกับมันยังไง เออ เนาะ แต่หมอโบรู้สึกว่าคุณเองสามารถที่จะเอาแล้วก็จะดิวกับจัดการอารมณ์ของตัวเองได้กับการจัดการอารมณ์อะนะคะ ทีนี้ดูเรื่องของการเงินของคุณหน่อยนะคะ การเงินภายในเจ็ดวันนี้ การเงินบางคนกำลังหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนการทำงานการทำกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ในเดือนนี้ แต่ค่าใช้จ่ายก็เยอะความรับผิดชอบก็เยอะนะคะ อืม รายจ่ายเยอะด้วยเช่นกันนะคะ ถามว่ามีโชคลาภไหมภายในเจ็ดวันนี้ยังไม่เห็น เห็นแต่แบบว่าเออเรากำลังจะเคลียร์ในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ อืม ความรักล่ะ ความรัก ความรักโอเคอยู่นะ ความรักก็พัฒนาไปได้ด้วยดีนะคะ สายข้างเลิฟ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีในเรื่องของการพูดคุยหันหน้าเข้าหากันนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีเช่นกันนะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักที่เศร้าๆอยู่มันเหนื่อยนะคะ เหนื่อยเจ็บแล้วเจ็บอีกนะคะ แล้วก็ต้อง move on อย่างเงี้ย หรือบางคนเพิ่ง move on ออกมา ก็ยัง move on ไม่ได้ หรือว่ายังตัดเขาไม่ขาด ยัง on on off off อยู่นะคะ อืม ทีนี้ขอดูหน่อย Spirit ต้องการสื่ออะไรถึงคุณนะคะ ในช่วงเจ็ดวันนี้อะ การบำบัดของคุณนะ พลังงานทำทางธรรมชาติของคุณนะคะ จะเกี่ยวข้องกับเสียงนะคะ เออ เสียงดนตรีในเรื่องของดน- ดนตรีบำบัดจะช่วยฟื้นฟูนะคะ ความ ความสับสนแล้วก็ความเครียดของเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ อันนี้คือ การเล่นเกมหมากรุกอะไรบางอย่าง การวางแผนนะคะ เออ การวางแผน การคิดก่อนทำ นะคะ อันนี้อะไร gift การให้ เหมือนคุณกำลังจะ มีการให้อะไรบางอย่าง นะคะ มีการให้อะไรบางอย่างแหละ ในปักนี้ ในเจ็ดวันนี้นะคะ การให้การรับ บางอย่างเกิดขึ้น อ่ะ ความรักก็มีในเรื่องของความลุ่มหลงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เออ ขอดูหน่อย คุณจะให้อะไร หรือใครจะให้อะไรคุณคะ ให้อภัยกับใครสักคนนะคะ ที่ทำอะไรลับหลังคุณนินทาว่าร้าย toxic นะคะ หรือว่าพูดจาไม่ดีกับคุณ อย่าไปถือสานะคะ อืม อันนี้คืออะไร บางคนกำลังจัดการวางแผนในเรื่องของการเงินทำได้ไหม ว้าว ทำได้ค่ะ ผลลัพธ์ของการเงินจะออกมาดีนะคะ แบบไม่คาดฝันถึงคุณจะอยู่ในช่วงที่ แค่เจ็ดวันเนี้ย เออ ฉันจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังต่อรอง หรือว่าขอบัตรเครดิต หรือว่า เออ ขอความช่วยเหลือ หรือว่านัดในเรื่องของการเงินไว้ ถามว่ามาทันไหม มาทันค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระพิฆเนศนะคะ ต้องการสื่อสารอะไรถึงคุณเนาะ ข้อความจากท่านนะคะ ข้อความจากท่าน อ่ะ ความหนักแน่น ความแน่วแน่นะคะ ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับช่วงเวลานี้ คุณทำอะไรมาเยอะมากนะคะ เออ ช่วงเวลานี้ คุณอาจจะ เขาเรียกว่า แต่หลังจากที่มันผ่านไปคุณจะภูมิใจอะนะคะ คุณจะภูมิใจกับสิ่งที่ คุณได้ คุณได้สะสม คุณได้ทำในช่วงเวลาที่มัน hard time ของคุณน่ะ นะคะ delight อ่ะ ความสุขนะคะ ความสุข ความสว่างนะคะ ได้รับการนำทางนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดี นะคะ แล้วก็เหมือนความสุขกำลังมาหาคุณนะคะ การที่เราแบบได้รับการคุ้มครองนะคะ ปกป้อง ปกปักรักษาอะไรอย่างเงี้ย แต่หมอโบเห็นสิบถ้วยของคุณดีๆนะ อืม ความยั่งยืนเกิดขึ้น ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นถ้าคุณได้ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ หวังผลระยะยาว สิ่งสิ่งนี้มันสามารถที่จะยั่งยืนได้เช่นกันนะคะ ถ้าคุณหวังผลระยะยาวกับอะไร ขอดูหน่อยนะคะ คุณกำลังสมหวังกับอะไรในช่วงนี้ สิบถ้วยที่แน่ๆเห็นความรัก บางคนกำลังเจอใครสักคนแบบ in love intense มากๆ อย่างเงี้ย เออ นะคะ กำลังจะมาหากัน นัดมาหากัน มาคุยกัน มาเจอกัน ก็มี ขอดูสิบถ้วยค่ะ สิบถ้วยการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ การ การที่เราจะจบโครงการโปรเจกต์การศึกษาหรือรวมไปถึง การงานนะคะ จะประสบความสำเร็จมาก อืม กับสิ่งที่คุณแบบ คือมันหลุด มันหลุดความเหนื่อยได้อะ ดังนั้นก็คือต้องบอกไว้เลยว่า ทุกอย่างจะออกมาได้ด้วยดีนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะเหนื่อยนะคะ เท่านั้นเองนะ เอาละค่ะ ก็ถือว่าเป็นเจ็ดวันที่ดี ขอคำแนะนำให้หน่อยนะ คำแนะนำอะไรที่ควรจะเสริมดวง ภายในเจ็ดวันนี้นะคะ การเสี่ยงไม่แนะนำนะคะ ถ้าจะเสี่ยงยังไม่แนะนำนะ ถ้าจะเสี่ยงยังไม่แนะนำ แต่ถ้าสมมุติว่าทิศมงคลของคุณนะคะ ก็จะมี นะ ทิศใต้เหรอ จะมีทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันออกนะคะ เลขสอง เลขสี่ อะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าเราจะเห็นบ่อยหน่อยนะคะ ขอดูคำแนะนำค่ะ หรือว่าเคล็ดลับ สาม เคล็ดลับให้สำหรับผู้ที่เข้ามา เจ็ด วันนี้ เห็นไหม คุณเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ นะคะ มีศักยภาพมากๆ เทคนิคของคุณในช่วง เจ็ด วันนี้ ขอพรกับพระแม่กาลีนะ คุณจะสมหวัง ขอพรกับพระแม่กาลีแล้วคุณจะสมหวัง ว่างั้นนะคะ อ่ะ ใบที่สองนะคะ อันนี้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่คำว่าช่างมัน ให้ท่องไว้สำหรับคนที่อย่างที่บอกไป toxic ใส่เราปล่อยเขาไปนะคะ อ่ะ ต่อมาใบสุดท้ายนะ เอ่อ ทุ่มเท ความทุ่มเทที่ทำ จะได้รับผลตอบรับ ที่คุณพึงพอใจแน่นอน อะไรก็ตามที่คุณทุ่มเทไป นะคะ คุณทุ่มเทคุณพยายามนะคะ คุณเสียสละนะคะ คุณแบบ มัน มันเยอะอะ คุณแลกกับอะไรมาเยอะมากๆ แต่ต้องบอกเลยว่าคุณความเหนื่อยจะไม่สูญเปล่านะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกคุณมา ก็ขอให้เป็นเจ็ดวันที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ เออ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ อืม พรที่ท่านอยากจะบอกถึงคุณคืออะไร มีการให้พรด้วยนะ พรที่ท่านอยากจะบอกถึงคุณ ในนี้มี ที่บอกให้ไปขอพรกับพระ พระอะไรนะ พระแม่กาลี หรือว่าบางคนอาจจะแบบว่ามี แถวๆนั้น บางทีคุณอาจจะเห็นพระแม่คงคา พระศิวะ พระพิฆเนศ พระพรหม อะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ พรคุณได้เรื่องงานนะคะ คุณได้เรื่องงาน คุณได้เรื่องการขยับขยาย นะคะ ทางไกลแล้วก็ได้เรื่องเงินด้วย ใครขอพรเรื่องเงินอย่าลืมนะ เงินกับงานสัมพันธ์กันในเรื่องของโอกาส เงินจะเข้ามามากกว่าหนึ่งทาง แล้วส่วนใหญ่จะมากับการงานแล้วก็ความสามารถหัวธุรกิจของคุณนั่นเอง ใครที่รอคอยงานมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์นะคะ ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะเอาหรือเปล่า ขอให้โชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันนะคะ ความปังของคุณ แล้วก็ไกด์ไลน์นี้เป็นของฉันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ที่แฟนเพจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เลิฟเลิฟค่ะ